สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ ตีเข้าป่าเนาะ เอ้ย ไม่เข้าป่าว่า โอ้ยเนาะ จะมาเก็บกระเทียมป่าหน้าบ้านจ้ะ นี่เนาะ กระเทียมป่าอ่อนๆเลยจ้ะ จะไปกินกับอันนี้ค่ะ กินกับขนมจีนที่เฮ็ดน้ำยาไว้เนาะ แล้วกินแล้วเราก็จะไปแคมปิ้งกันนะคะมื้อนี้เนาะ เบิ่งเอา ตีจะเด็ดเอาอันนี้เพิ่นจ้ะ เอาใบเพิ่นเนาะ ตีจะบ่ตัดเนาะค่ะ เบิ่งตีสังเกตว่าตีตัดไปเนาะ นี่ค่ะ ตีตัดเอาอันนี้ เออ ไม่ใช่ตัด หยิกเอาจ้ะ มื้อนั้นเนาะ ไปกินข้าวกับบ้านป้าก้อยเนาะจ้ะ นี่ หยิกเอาค่ะพี่น้อง อยากกินเนาะค่ะ อยากกิน หยิกเอา เฮาสิได้กินโดนๆเนาะ เฮาตัดเอามันก็สิได้กินรอบเดียวเนาะจ้ะ หยิกเอาแบบนี้เลย ใบอื่นก็สิได้ออกมากินต่อจ้ะ อยากเอาดอกเพิ่นจ้ะ ตีก็เลยแบบบ่ตัดเนาะ อยากเอาดอกเพิ่น ไว้จะเฮ็ดพันธุ์ต่อจ้ะ บ่รู้ว่าปีนี้สิได้พาพี่น้องไปเก็บกระเทียมป่าอยู่เขาบ่ค่ะ ย้านหิมะละลายบ่ทัน พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ ข้างในนี่ก็ใหญ่จ้ะ เก็บกินก่อน ก่อนที่เพิ่นจะแก่จ้ะ มันแก่มันจะหยาบค่ะพี่น้อง กระเทียมป่า แล้วจะไปหาผักอย่างอื่นนำค่ะ ผักชีล้อมเนาะ แค่นี้ก็พอจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านจ้ะ จะมาเก็บเอาผักชีล้อมเนาะค่ะ ไปกินกับขนมจีนจ้ะพี่น้อง น้ำจีนน้ำยาป่าจ้ะ ที่เฮ็ดไว้เนาะ เดี๋ยวมาเก็บเอาจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็บ่พ้อผักเนาะ ผักที่เป็นต้นดอกไม้นะคะ เพิ่นกำลังจะขึ้นเนาะ มันสามารถกินได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ารอให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยนะคะ เราจะเก็บไปผัดเนาะ น้ำมันหอยจ้ะ แซ่บๆค่ะ ตอนนี้ก็รอหิมะละลายไป ตีก็จะเริ่มทำความสะอาดแปลงผักแล้วก็สิ ปีนี้สิปลูกผัก แต่ว่าจะปลูกผักในถุงดำแหมจ้ะ เนาะ ไป มาเก็บผักนำกันค่ะ อยู่ข้างหลังนี่พี่น้อง ผักชีล้อมกำลังออกใหม่ๆเลยจ้ะ อันนั้นฝั่งทางพุ้น เห็นหลังสีแดงเป็นหน้าน้องสาวพ่อใหญ่นะคะ แต่ว่าบ่มีคนอยู่แล้วตอนนี้ ผักชีล้อมกำลังออกจ้ะพี่น้อง แล้วตีให้เบิ่งอันนี้ อันนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้กินได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เนี่ย เอาไปแล้วไปผัดกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ หรือว่าตีจะเก็บไปแล้วก็เอาไปผัดพันผักร้อนนำเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อจ้ะ มันหลายบ่ ถ้าหลายก็สิเก็บเอาค่ะ เพิ่นบ่หลายๆ เนาะ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยค่ะ แล้วตีก็จะมาเอาจ้ะ เอาไปผัด ผัดมันไอ้คะน้านี่แหละจ้ะ นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังออกเนาะ เก็บเอาผักชีลาวเฮาค่ะพี่น้อง หลังบ้านนี่แหละ เก็บเอาไปใส่แกงอ่อมก็ได้ หรือว่าจะกินดิบ กินกับซอกส้มตำก็ได้จ้ะ ผักจากธรรมชาติมันหอมจ้ะพี่น้อง กลิ่นของเพิ่นหอมหอม ฝรั่งเขาเจ้าจะไปเฮ็ดอันกับสลัดเนาะค่ะ วิตามินซีสูงค่ะพี่น้อง ผักทุกอย่างเนาะ มีประโยชน์ อุ๊บ หาเอาต้นอ่อนๆ มันค่ะ มันค่อยสิบ่อันนี้ เอายอดอ่อนๆ มันจั่งซี้ค่ะ แสงก็สิส่องนี่เด้อจ้ะเด้อ แต่มื้อเช้าอยู่จ้ะ ที่มักกินอ่อนๆ แบบเนี้ยค่ะ ใบพันธุ์ได้ปงนี่เนาะ แบบใบพันธุ์ได้ปงสิค่ะ ใบแบบประมาณนี้จ้ะ มักกินค่ะ ผักบุ้งฝรั่งเบิ่งเมื่อกี้กำลังออกจ้ะ กำลังออก ผักป่าเวลามันออกเราก็อยากกินเขาค่ะ กินแล้วมันกะเนาะพี่น้องเนาะ มันกะแบบมีความสุขเนาะจ้ะ จ้า น้ำยากะทิปลานะคะ ที่ใส่ปลาเนาะ กับชิ้นปลานำค่ะ นี่เนาะ เดือดเป็นปุดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งจ้ะ มาค่ะ กินขนมจีนนำตีค่ะ ผักเฮาไปเก็บมาเมื่อกี้จ้ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ขนมจีนน้ำยาปลาจ้ะ น้ำยาปลาใส่ลูกชิ้นปลา มากินอยู่บ้านพักร้อน เอ้ย อยู่บ้านอันแคมปิ้งจ้ะ รถแคมปิ้งจ้ะ เบิ่งดูพี่น้อง น้ำยาข้นๆ เลยจ้ะ มื้อนี้นะคะ แคมปิ้งตัวนี้จะเอาไปใส่ ในมื้อนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็สิเอามาทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาด อาจจะแบบทาสีหยังใหม่เนาะค่ะ เฮ็ดใหม่ เอาอัน อาจ นั่นก็อาจจะเอาแบบเปเปอร์ที่เป็นเขาติดบ้านนะจ๊ะ เอามาติดเนาะ เพราะว่ามัน เฮาไว้ มันโดนฝนนะคะ แล้วทีนี้สีที่เขาทานะคะ มันก็สิเริ่มลอกเนาะ รถคันนี้ซื้อมาประมาณ 2 ปีเนาะค่ะ 2 ปี ก็สิ ตอนที่ตีไปซื้อนะคะ เขาเจ้าทาสี มันทีนี้สีเพิ่นเริ่มลอกแล้วเนาะ เฮาก็สิเอาอันนี้มาทำความสะอาดแล้วก็แต่งใหม่จ้ะ แล้วก็สิเอาไปขายเนาะ บ่รู้ว่าสิขายเท่าใดเด้อจ้ะ แต่ว่ารอบนี้จะเอาไปใส่ก่อน เพราะว่าไอ้แคมปิ้งคันใหญ่นะคะ คันที่ตีไปเบิ่งน่ะเนาะ ที่ไปซื้อไว้นะคะ ยังเอามาบ่ได้ค่ะ เพราะหิมะเพิ่นยังหลายอยู่เนาะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินค่ะพี่นี่ พี่น้อง อันนี้หมวกนี่ก็ถักเองเด้อจ้ะ <laughs> ถักเอง ถักไว้จะใส่หน้าร้อนจ้ะ ใบกระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง ไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ ผักชีล้อมจ้ะ ผักชีก็มีนะคะ ผักชีอันจีน ผักชีสะระแหน่ แล้วซุมนี้สิเอาไปแคมปิ้งนำนะคะ ไปกับเขาอยู่พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ หม่องหั้นนะคะ หม่องที่ตีไปเก็บหอยได้หลายทุกปีแล้วจ้ะ หน่วยใหญ่เนาะ พ่อใหญ่สิไปนอนอยู่หั้นคืนหนึ่ง วันอาทิตย์สายๆก็กลับแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็นัดหมู่ โอ้ เพิ่นอยากมาเล่นนำกันเนาะค่ะ ตีก็เลยบอกว่า เดี๋ยวกินแล้วก็สิไปเอาของมาไว้นี่ก่อน แล้วก็เตรียมตัวไว้เลยนะคะ เพิ่นมา เพิ่นกลับ เฮาก็สิได้ไปกันเลยนะคะ ตีอยากตั้งใจอยากจะไปให้มันทันน้ำลงค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ทันก็เอาไว้เป็นมื้ออื่นยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ น้ำก็จะลงประมาณ 11 โมงนะ ตีคิดว่าลงแบบคักๆเนาะจ้ะ 11 โมง แต่ว่าหมู่โอกุด หมู่มันโดดไปสิมาเล่น 10 11 โมงก็คงบ่ทันเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ ทันก็เก็บ บ่ทันก็บ่เก็บจ้ะ อากาศมันดี อาทิตย์หน้าก็สิฝนตก ตีก็เลยอยาก อาทิตย์นี้ก็อยากพาเด็กน้อยไปแคมปิ้ง ไปเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านกันเนาะค่ะ เก็บ พ่อใหญ่อยู่ก็อยากออกไปข้างนอกจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ ตีค่ะ กะทิก็ซื้อมาจากสวีเดนนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ปานใดค่ะ กะทิบ่มันปานใด หม่องที่ตีนั่งนี่ค่ะ ก็สามารถสินอนได้อีกคนหนึ่ง เอาโต๊ะลง เอาไอ้นี่ค่ะ เบาะข้างหลังเอาไปปู นอนได้อีกคนหนึ่ง แล้วมื้อนี้ มื้อคืน ยามมื้อแลงสิเฮ็ดให้โอกุดนอนตรงนี้จ้ะ เพราะตรงหั้นเพิ่นถามว่านอนได้บ่ นอนได้ อยู่หั้นนอนได้สี่คน สี่คนแบบอัดๆ เลยจ้ะ ใครอยู่แม่ตัวน้อยเนาะ ถ้าแม่ตัวใหญ่ก็สินอนบ่ได้นะคะ นอนได้สองคนเนาะ พี่น้องถามตี้ว่าตี้น้ำหนักเท่าใด ตอนนี้ตี้บ่ได้ชั่งนะคะ จะอยู่ประมาณ 40 41 42 นี่แหละจ้ะ แต่กี้ชั่งกะอยู่ที่ 45 คิดว่ามันลด มันน้ำหนักลงเนาะจ้ะ ตี้ก็กินอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าตี้สิว่าจั่งใด ตี้กินหลายส่ำใดก็ซ่างเนาะค่ะ แต่ยามมื้อเช้าตี้จะเข้าห้องน้ำเลยค่ะ ระบายออกหมดเลย ตี้เข้าห้องน้ำมื้อหนึ่งคือแบบระบายออกนะคะ ประมาณสองหรือสามเทื่อเนาะค่ะ แต่ต่อมื้อเนาะ กินหยังลงไปมันก็บ่อยู่หรอกจ้ะ ระบบเผาผลาญตี้ดีจ้ะ แต่ว่ามันก็สิไปกองอยู่หน้าท้องเนี่ยค่ะ หน้าท้องส่วนใหญ่นะคะ แต่ตรงแต่โต แขนขาก็น้อย ผักชีล้อมช่วงนี้เป็นตากินค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แก่ เพิ่นขึ้นมาใหม่ๆ กินก็บ่ได้แฮงปานใดนำจ้ะ แต่เพิ่นใหญ่แล้วกินก็สิค่อนข้างฉุนเนาะ คนบ่มักก็สิบ่มักอะค่ะ เอาไปเฮ็ดแกงอ่อม แซ่บจ้ะ ดอกของเพิ่นก็สิคือผักชีบ้านเฮาจ้ะ เป็นแกงอ่อมมันจะหอมเด้อค่ะ ว่ายั่วเข้ากันปานหยัง เดี๋ยวเพิ่นใหญ่จักหน่อยก็สิไปเก็บมาอ่อมใส่ตำแยเนาะ ตำแย ฝรั่งเอามาลวกกินน้ำพริกก็แซ่บจ้ะ วิตามินซีสูงแฮง ตำแยฝรั่งนี่เฮ็ดได้หลากหลายเลยค่ะ สามารถสิมาเฮ็ดหมักเป็นน้ำปุ๋ย เป็นฉีดพ่นผักก็ได้จ้ะ ก็งามคือกันเนาะ หมักจักอาทิตย์หนึ่งให้เพิ่นออกน้ำเนาะค่ะ ออกน้ำ แล้วเอาไปรดผสมกับน้ำเปล่านะคะ รดผักงามจ้ะ หนอนเนินบ่ค่อยเจาะนำค่ะ กระเทียมป่า กระเทียมป่าก็บังคับกินเอาจ้ะ น้อยอยู่ แต่ก็อยากกินหลายรอบแล้วจ้ะ ฮอยเด็ดปานว่า เบิ่งคือจั่งแมงบ่งกินนะคะ เด็ดกินแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ โอ้ บ่รู้ว่าพ่อใหญ่ชวนหมู่ไปนำอยู่จ้ะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะไปบ่ บ่รู้ว่าเมียเพิ่นจะไปบ่ ถ้าเมียเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็อาจจะไปนอนกับลูกชายเพิ่นเนาะ ถ้าเมียเพิ่นไปนอนเพิ่นบ่รู้คือกันค่ะ เพราะว่าเต็นท์เพิ่นอันนี้ เต็นท์ เอ้ย แคมปิ้งเพิ่นนะคะ ยังเอาออกจากอู่บ่ได้เนาะ เพราะเพิ่นไปฝากเขาเจ้าไว้นะคะ มาที่นี่เขาเจ้าเอาของมาตันเนาะ มาตันหน้าแคมปิ้งอะค่ะ เพิ่นก็เลยออกบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่าเมื่อคืนเพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นว่าถ้าเกิดว่าเมียเพิ่นบ่ไปนำ เพิ่นก็สิเอาเต็นท์ไปนอนกับลูกชายเพิ่น ถ้าเมียเพิ่นไปนำ เพิ่นก็อาจจะบ่ได้พัก บ่ได้นอนนะคะ เพิ่นก็อาจจะไป อาจจะกลับจั่งซี้นะ เดี๋ยวจะกินหลังไมค์ต่อแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ แล้วก็จะไปร่วมงานกับคลิปเก็บผักป่าเนาะจ๊ะเนาะ ไปค่ะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ พ้อคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย